ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel Garren Gamer นะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวการแต่งตัวของ Butterfly นะครับในร่างแครอทนะครับว่ามันจะแต่งยังไงบ้างนะครับวิธีการแต่งมันเข้าไปในฟังก์ชันไหนบ้างนะครับฟังก์ชันการแต่งตัวของ Butterfly นะครับที่จะอัปเดตเข้าเซิร์ฟไทยนะครับก็เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่ตรงฟังก์ชันนี่ครับทางด้านซ้ายมือที่มีคำว่าปรับแต่งนี้นะครับนี่มันก็จะโชว์หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็คลิกไปที่ตัว Butterfly เลยนะครับมันสามารถแต่งได้เฉพาะตัวหลักนะครับตอนนี้ มันแต่งได้เฉพาะตัวหลักนะครับแต่ว่าในอนาคตสามารถแต่งได้กับพวก skin พวกนี้ก็ได้นะครับนี่พวก skin นี้ skin นี้ก็แต่งได้นะครับ skin ที่ไม่มีเอฟเฟกของ skill นะครับสามารถแต่งได้นั่นเองนะครับการแต่งนะครับให้เพื่อนๆเห็นมุมบนขวามือไหมครับคำว่าชิ้นส่วนนะครับเข้าไปเลยครับ นี่นะครับสังเกตดีๆนะครับมันจะมีการเลือกอาวุธนะครับนี่ก็ทรงผม นะครับมีสีชมพูสีแดงสีเหลืองนะครับให้เราเลือก พี่ชอบสีแดงก็ใส่สีแดงไปครับเพราะมันแปลกหูแปลกตานะครับส่วนอาวุธนะครับก็เห็นไหมครับรูปดาบตรงฟังก์ชันด้านขวามือมุมบนขวามือนะครับ นี่ก็จะมีอาวุธเป็นแครอทนะครับยังมีแค่แครอทแต่ในอนาคตก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับดาบของ Butterfly และทุกฮีโร่ทุกตัวนะครับสามารถแต่งได้ โอเคนะครับเห็นไหมครับแครอท โอเค อันนี้อะไรล่ะ นี่เป็นโบกระต่ายนะครับนี่ นะครับเป็นหูกระต่ายนะครับที่เป็นฟังก์ชันแต่งตัว ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่าว่ารูปแบบของมันนะครับเมื่ออยู่ในเกมจะเป็นแบบไหนนะครับ Butterfly ร่างแครอทนี้นะครับไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ที่โหมดทดลองแล้วนะครับนี่ก็คือ Butterfly ร่างแครอทนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราก็จะใช้ skill ให้เพื่อนๆดูกันเลยครับ ว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับนี่ไหมครับ เห็นไหมครับแครอท มันก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับแต่ว่า มันจะดูดีขึ้นกว่าเดิมอะแปลกหูแปลกตานะครับเห็นไหม นี่นะครับ Butterfly ร่างแครอท นะครับประมาณนี้ ปึ๊บเนี่ยถ้า warp ก็ไม่มีอะไรนะครับ มันจะทำให้ตัวเกมมันเท่ขึ้นอะ ตอนตายนะครับตอนตาย ดูดีๆครับ ก็ดูดีไปอีกแบบนึงนะครับ skin ใหม่เนี่ย เพื่อนๆสังเกตใกล้ๆดีนะครับสังเกตใกล้ๆดีๆนะครับผมจะซูมให้ดูเลยครับร่างแครอทนี้ตอนใช้ skill ปึ๊บ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับส่วนของ skill 2 นี่เลยครับแป๊บหนึ่ง ulti เอาคลิปแล้วกัน โอเคนะครับประมาณนี้นะครับในการรีวิว Butterfly ร่างกระต่ายแครอทนะครับที่ถือแบบดาบเป็นแครอทตัวนี้นะครับใครชอบยังไงก็ไปรอกันที่เซิร์ฟไทยกันได้นะครับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ